หมอครับ หมอ หมอหมอช่วยเพื่อนผมด้วยครับหมอ
เข้ามาดิเข้ามาเลยเข้ามา
ไปเถอะ
อืม
ไปเถอะ
อืม
ไปเร็ว
จะไปไหนแล้วกูพามาหาหมอเนี่ย
ไอ้เปียก มึงพากูมาหาคนตาบอดอะ
อืมเอาหน้าเขาอาจจะมีเคส
กูน่ะอาจจะมีเคราะห์
หมอคือเพื่อนผมต้องถูก
โยก หรือว่าแม่เองว่าก็รู้เอามือมา เป็นหวักนิดหน่อยเอง
หืม
หมอเพื่อนกูผูกแทงมานะ
ฮะถูกแทงถูกแทงตรงไหนอ๋ออ๋ออ๋ออยู่นี่เองโอ้โหแน่นซะด้วยเดี๋ยวว่าลึงออกให้
โอ้ย
เฮ้ยหมอ
อะไร
เฮ้ยดึงเลือดมันก็ไหลหมดตัวดิ
โธ่ไอ้แปะยิงถ้าวัวไม่ลึงอ่ะมีดมันไปตัดขั้วหัวใจตายจะทำยังไง
ใช่
ดึงออก
หมอ
อะไร
ถ้าเพื่อนกูตายมึงรับผิดชอบชีวิตเพื่อนกูได้ไหม
ทุย และถ้ามึงตายมึงรับผิดชอบแทนกูได้ไหม
มึงเชื่อหมอสิวะ
ดึงออก
หมอ
อะไร
ชีวิตกูมีเพื่อนไม่กี่คนนะ
เลยซึ้ง
โอ้ไอ้เต้าหมาเอ้ยชีวิตกูก็มีเพื่อนไม่กี่คนเหมือนกันเอาออก
หมอ
อะไร
แต่เพื่อนคนนี้กูรักมากนะ
กูก็รักมึง
ทุยกูก็รักมึงไม่ต่างต่างอะไรกับมึงหรอก
กูคบกับมึงเมื่อไหร่เนี่ย
ดึงออก
หมอ
อะไร
กูว่าอย่าเอาออกเลย
เอาออก
อย่าเอาออก
เอาออก
กูไม่ให้มึงเอาออกไง
กูจะเอาออก
เฮ้ยเฮ้ยดึงเข้าดึงออกอีพายมึงสองคนไปตกลงกันก่อนกูรอได้
เห็นไหมไอ้หน้าส่งจริงมึงเก่งนักมึงไปเป็นหมอมากูไปเป็นคนไข้ใช่ไหม
ไม่รู้
เห็นไหมเพื่อนมึงบอกว่าใช่เลย
เออ
เออมึงทำอะไรก็ทำ
ไล่